สวัสดีครับ Brand Inside Meet the CEO วันนี้ครับ เรามีนัดกับบาร์บีก้อน ไม่ใช่ จริงๆ แล้วเป็นบริษัท Food Passion ก็คือเป็นบริษัทแม่ของเจ้าตัวบาร์บีก้อนตัวนี้แหละ ที่สำคัญคือเขาไม่ได้มีแค่ BarBQPlaza หรือว่าบาร์บีก้อนเท่านั้น แต่ว่ามีแก๊งของเขาด้วย และวันนี้แก๊งของเขาจะเป็นอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยววันนี้ไปคุยกับ CEO ของ Food Passion กันครับ ตามผมไปเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณชาตยาสุพรรณพงศ์นะครับ CEO ของ Food Passion ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่เป้จะได้เป็นกันเองนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าคำถามที่เป็นสไตล์ของ Meet the CEO เนี่ย ขอถามคำถามแรกก่อน คนที่เป็นแฟนร้าน BarBQPlaza น่าจะอยากรู้ด้วย ว่าน้ำจิ้มของ BarBQPlaza มีขายไหมครับ
เป็นคนสิ่งที่คนถามเยอะมากนะคะก็อยากจะบอกชัดๆเลยนะคะว่ามีขายค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่ามีขายคู่กับชุดอาหารของ BarBQPlaza ที่สามารถสั่งซื้อได้บนแพลตฟอร์ม Delivery ของเรานะคะ
ใครอยากได้น้ำจิ้ม BarBQPlaza เพราะว่าแบบติดใจกันเยอะ
ค่ะ
ก็สามารถสั่งได้
สั่งซื้อพร้อมชุดนะ
พร้อมชุดนะ
ชุดอาหาร
โอเค
ค่ะ
ได้ครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันดีกว่าวันนี้ พอพูดคำว่า Food Passion ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพูดว่า BarBQPlaza เนี่ย ใช่เลย
ค่ะ
อยากให้พี่เป้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่า Food Passion มีธุรกิจอาหารอะไรบ้างตอนนี้ในมือ
ค่ะก็จะบอกว่า Food Passion เองไม่ได้มีเฉพาะแค่ BarBQPlaza นะคะ Food Passion เนี่ยมีแบรนด์อยู่ในเครือด้วยกันเนี่ย6แบรนด์
ครับ
นะคะแต่ว่าที่คนรู้จักมากที่สุดก็เป็นแบรนด์เรือธงก็คือ BarBQPlaza หรือว่าถ้ารู้จักในชื่อเล่นก็คือบาร์บีคอน
อืม
นะคะเราก็มีแบรนด์น้องสาวจุ่มแซ่บฮัทนะคะตามมาก็จะเป็นแบรนด์ชื่อชานาที่เป็น healthy ชาบูนะคะชาบูสุขภาพมีแบรนด์ชื่อ
อืม
Space Q นะคะมีแบรนด์ชื่อโพชานะคะเป็นซุปเซตนะคะแล้วก็มีแบรนด์สุดท้ายน้องใหม่หรือที่เติมเข้ามาในพอร์ตเป็นแบรนด์เกาหลีที่ชื่อว่า
ครับ
Red Sun ค่ะ
อืม แต่ละตัวเรียกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แต่ละตัวนี่ก็เราตั้งใจที่จะออกมาเขาเรียกว่าเติมเต็มโอกาสในการกินของลูกค้าที่หลากหลายแน่นอนคงไม่ใช่ทุกคนจะกิน BarBQPlaza ทุกวันในอาทิตย์บางวันก็อาจจะอยากกินปิ้งย่างบางวันก็อยากกินต้มๆบางวันก็อยากกินเผ็ดๆบางวันก็อยากกิน
อืม
healthy หรือว่าบางวันอยากกินเกาหลีอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อ๋อก็เรียกว่ามีให้แบบครบทุกความต้องการ
ใช่ค่ะ
วันไหนอยากกินอะไรก็คือเลือกได้
ใช่ค่ะ
อืมแล้วถ้าเกิดถามถึงภาพรวมในปีนี้ครับปีนี้ที่อย่างที่รู้ว่ามีโควิดมามี เรียกว่ามีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเยอะทั้งปีเลย
ค่ะ
ภาพรวมของร้านอาหารธุรกิจร้านอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆธุรกิจอาหารก็ถือเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะคะเขายังไงจะมีโควิดหรือว่าไม่มีเนี่ยถึงมีโควิดคนก็ยังต้องทานข้าวอยู่
ครับ ยังไงก็ต้องกิน
ยังไงก็ต้องกินเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า domestic consumption นะคะก็คือคนในประเทศเนี่ยก็ยังกินยังใช้อยู่
ครับ
ฉะนั้นเรื่องกินเนี่ยเขายังกินอยู่แน่นอน มันก็ค่อยๆฟื้นตัวนะคะก็คือพอไปได้พูดง่ายๆพอไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนก็อยู่ใน
อืม
safe mode อะค่ะก็คืออยู่ในโหมดของการประหยัดจะกินจริงแต่ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ต้องคุ้มค่า
อืม
เขาก็จะคิดเรื่องนี้กันเยอะขึ้นค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้ BarBQPlaza หรือตัว Food Passion ในทุกแบรนด์เนี่ยมีการตอบรับตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็พอเรารู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของลูกค้าเป็นแบบนี้เนาะต้องมีความระมัดระวังในการใช้เราก็จะออกพวกโปรโมชั่นต่างๆออกมาเพื่อจะตอบโจทย์เรื่องเหล่านี้ค่ะพวกความคุ้มค่าหรือว่าออก สินค้าหรือว่าช่องทางการขายเนี่ยให้มันสอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
อืม ล่าสุดนอกจากจะออกโปรโมชั่นที่ช่วยให้กับผู้บริโภคเนี่ยได้คุ้มค่ามากขึ้นแล้วเห็นบอกว่ามีร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือลักษณะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
อาชีพด้วยใช่ไหมครับก็คือหมูทอดกอดคอตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ หมูทอดกอดคอเนี่ยจริงๆแล้วเป็นธุรกิจใหม่ สุดของเรานะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นมาในช่วงโควิดเลยสิ่งที่เราคิดก็คือว่า1เราจะหาสินค้าอะไรมาให้ผู้บริโภคที่1ทานง่ายๆหากินได้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็พูดง่ายๆก็เป็น
อืม
ready to eat แล้วก็เป็นสินค้าที่ ใครๆก็ทานได้เข้าถึงง่ายก็เป็นหมูทอดนะ ready to eat หมูทอดอันนึงละอันที่2ก็คือเราบอกว่าทุกคนต้องประหยัดเราก็อยากจะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีในราคาประหยัดเนี่ยก็คือเริ่มต้นแค่25
อืม
บาท
อืม
อันนี้ก็คือจะช่วยผู้บริโภคออกมาตอนนั้นอันที่3บอกว่าแล้วทำอะไรได้อีกนอกเหนือจากผู้บริโภคจะได้สินค้าราคาประหยัดแล้วเอ๊ะเราสามารถที่จะเหมือนสร้างอาชีพ
อืม
สร้างรายได้ให้กับคนด้วยได้ไหมก็เลยออกมาเป็นแฟรนไชส์โมเดลหมูทอดก็คือช่วยทั้งผู้บริโภคที่เป็น end consumer ที่เป็นคนกินมีอาหารที่มันเข้าถึงง่ายราคาถูกแล้วก็ช่วยผู้บริโภคที่อยากจะมีรายได้
ครับ ครับ
เสริม
อืม
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็เป็นแฟรนไชส์หมูทอดกอดคอค่ะ
เรียกว่าช่วยทั้งผู้ขายและช่วยทั้งผู้ซื้อไปเป็นหมูทอดกอดคอ
ค่ะ ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างผลตอบรับครับ
ก็โชคดีมากว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากอาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ทำการศึกษาทำความเข้าใจ เขาเรียกว่าสถานการณ์ของผู้บริโภคมาค่อนข้างละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งในช่วงนี้ค่ะก็ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยตอนนี้มี
อืม
ผู้สนใจสมัครแอปพลิเคชันเนี่ยแปลว่าน่าจะประมาณเกิน 5,000 รายละแต่ว่าเราเนี่ย รับแค่100 รายเท่านั้นเองซึ่งก็จริงๆที่บอกว่ารับ100นี่ไม่ใช่จะทำให้มันยากหรือว่าหยิ่งอะไรนะคะคือเรามีความตั้งใจมากๆเลยที่จะ
ครับ
make sure ว่าการที่หมูทอดกอดคอเนอะเราจะกอดคอสู้กับคนที่พร้อมสู้ไปกับเรานะคะเพื่อที่จะบอกว่าเพื่อให้เรารอดไปด้วยกันนะคะทั้งบริษัท
อืม
Food Passion ทั้งแฟรนไชส์ซีก็เราจะค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆและมั่นคงค่ะ
อืม อืมครับ